สวัสดีครับขอต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่เรื่องเล่าข่าวร้อน ราคาทองคำวันนี้ร่วงต่อเนื่อง ราคาทองวันนี้เสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศครั้งเดียวเมื่อเวลา เก้านาฬิกาสิบสองนาทีปรับลดลง ห้าสิบ บาทเมื่อเทียบกับประกาศราคาซื้อขายครั้งสุดท้ายของวันศุกร์โดยที่ตลอดทั้งวันมีการประกาศราคาทองรวมทั้งหมด สิบ รอบรวมราคาปรับเพิ่มขึ้น สามร้อยห้าสิบ บาทราคาขายทองคำในประเทศชนิด เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วันเสาร์ที่ ยี่สิบเจ็ด พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศครั้งเดียวราคาทองรูปพรรณขายออกบาทละ สองหมื่นเก้าพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทรับซื้อบาทละ สองหมื่นแปดพันสามสิบ บาทแปดสิบสี่ สตางค์ราคาทองแท่งขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันหกร้อยห้าสิบ บาทรับซื้อบาทละ สองหมื่นแปดพันห้าร้อยห้าสิบ บาทราคาซื้อขายทองคำในประเทศชนิด เก้าสิบหกจุดห้าเปอร์เซ็นต์ วันศุกร์ที่ ยี่สิบหก พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ประกาศครั้งที่ สิบ ครั้งสุดท้ายราคาทองรูปพรรณขายออกบาทละ สองหมื่นเก้าพันสองร้อย บาทรับซื้อบาทละ สองหมื่นแปดพันเก้าสิบเอ็ด บาทสี่สิบแปด สตางค์ราคาทองแท่งขายออกบาทละ สองหมื่นแปดพันเจ็ดร้อย บาทรับซื้อบาทละ สองหมื่นแปดพันหกร้อย บาทตลาดทองคำโคเมกปิดตลาดเมื่อคืนที่ผ่านมาเพิ่มขึ้น หนึ่งจุดสอง ดอลลาร์สู่บริเวณ หนึ่งพันเจ็ดร้อยแปดสิบห้าจุดห้า ดอลลาร์เนื่องจากได้แรงหนุนจากการซื้อสินทรัพย์ปลอดภัยหลังจากข่าวการพบโควิดสายพันธุ์ใหม่ในแอฟริกาใต้ราคาทองคำฮ่องกงปิดตลาดเมื่อวานนี้เพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบ ดอลลาร์ฮ่องกงสู่ระดับ หนึ่งหมื่นหกพันแปดร้อย ดอลลาร์ฮ่องกงเมื่อเทียบกับราคาเปิดตลาดท่านผู้ชมนะครับมีความคิดเห็นอย่างไรกับเรื่องนี้ลองแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาดูนะครับ ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวส์ขอบคุณครับ